ได้เวลามาทำงานโลตัสแล้วล่ะ โอ๊ยตายจริงกว่าจะมาถึงอ่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำงานโลตัสกันค่ะ โอ๊ยตายจริงดีใจมากเลยอ่ะ เฮ้ยตายจริง อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลยอีสัตว์ โอ๊ยตายจริง โหไอ้เหี้ยพัดลม เล็กมากเลยเล็กกว่ารูจิมิกูอีกอีดอกแม่งเอ้ยไม่ใช่ดิ ใหญ่กว่ารูจิมิกูอีกอีดอกจิมิกูไม่ได้บานช่วยด้วย ให้ช่วยอะไรคะลูกค้าต้องการความช่วยเหลือ อ๋อคิดเงินใช่ไหมมึงไม่ต้องขอช่วยเหลือก็ได้มึงเอามาวางมึงถามเท่าไหร่สิควายโง่จริงๆเลยอีโง่เอ้ยสวัสดีค่ะลุงสมพงษ์แหม ว่าไงคะลุงสมพงษ์ช่วยได้โอเคได้ค่ะช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเองนะคะโอ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรลุงสมพงษ์ทำอะไรลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยอุ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยลุงสมแหมลุงสมพงษ์นี่ก็เด็ดเหมือนกันนะเนี่ยชอบจังเลยอ่ะ ครัวเสบียงจากด้านหลังแล้วเก็บ ว้าเหี้ย สัตว์เหี้ยมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ถุงเท้าเสร็จแล้วถุงเท้าแม่มึงสิค่ะลูกค้าคะไอ้ลุงสมพงษ์นี่มึงลืมเหี้ยอะไรอีกอีดอกแม่งรู้ดูท่ามึงเดินมึงจะวิ่งหาแม่หมดเลยของกูเทหมดเลยควายเล่นเป็นเด็กไปได้อีแก่แม่ง เราจะรับบริการตุ๊กตาหมีดีไหมเหมาะกับมึงดีนะค่ะ ช่วยด้วยโอเคได้ค่ะรอบนี้หนูอยู่ด้านหน้านะโอ้ยโอ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรลุงสมพงษ์ทำอะไรลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยอุ้ยลุงสมพงษ์อะไรอุ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยอุ้ยลุงสมพงษ์ทำอะไรอุ้ยแตก ทั้งหมด1 ล้านบาทค่ะหนูลดจาก20 ล้านเลยนะเนี่ยแหมทำได้ดีขอบคุณนะคะลุง เฮ้ยเหี้ย เหี้ยแม่ง มันวาร์ปได้อีสัตว์ อุ้ยเหี้ยแม่ง อีสัตว์ห้องน้ำเหี้ยแม่งไม่เคยล้างมึงไม่เคยทำความสะอาดส้วมเลยเหรออีเหี้ยแม่ง กลิ่นโคตรอับโคตรอีสัตว์เอ้ยอุตส่าห์เตรียมตัวอย่างดีเนี่ยพอกูมารับโทรศัพท์มึงใช่ไหมลูกค้าก็จะมาแล้วลูกค้าก็บอกว่ากูไม่ต้อนรับมึงอีกอีควายเอ้ยต้อนรับมันอีกอีควายอีสัตว์อีเหี้ยอีหน้าเหี้ยอีดอกทองอีหน้าหีโทรศัพท์ควายแม่งเหยียบแม่งเลยทุบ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 สวัสดีค่ะอีแก่โทรมาหาแม่หมดเหรออีเหี้ยอีดอกทองแม่ง ไม่ตอบอีกอีสัตว์ปัญญาอ่อนพวกเขาอยู่ที่นี่พวกเขาอยู่ที่อะไรกูอยู่คนเดียวอีควายปัญญาอ่อนชิบหายเลยอีโง่เอ้ย อย่าเชื่อรัฐบาลเลยมึงปัญญาอ่อนชิ อ่ะเหี้ย
Just announced that the videos of a UFO flying around the country is just a hoax. They warned that everyone stays inside, and to report anyone who spreads misinformation regarding the matter to them.
โอ้ยอีสัตว์แม่งไม่แปลให้กูเลยวะอ๋อ โอ้ยปัญญาอ่อน UFO อะไรของมึงอีแก่ปัญญาอ่อนชิบหายเลยควาย เอ้า คืนที่สองแล้วเหรอดีกว่าอีก สวัสดีค่ะแหม สวยจังเลยนะคะคุณมาดามตริ้วแตกเอาอีสัตว์ฉันต้องการความช่วยเหลือโอ๊ยรำคาญบอกว่ามึงจะเอาอันนี้มึงก็บอกมาดิอีแก่ถ้ามันเป็นยากเรื่องยากทำไมแม่เอาอีแก่มึงลืมเหี้ยอะไรอีกเหี้ย ช่วยด้วยเอ้ามึงนี่มึงซื้อมาสองอันมึงซื้อซ้ำทำไมอีแก่ เอออีนี่นี่ เคลียร์เศษขยะที่อยู่หน้าประตูห้องน้ำ เอ้า แล้วมึงจะปิดหาหีมึงเหรออีเหี้ย ขอโทษห้องน้ำปิดขอโทษ ปัญญาอ่อนเล่นอะไรของมึงเนี่ยอีเด็กเวรเอ้ยเหี้ยใช่บ้านมึงมีสัตว์อีเหี้ยเอ้ยลำบากกูต้องมาแก่ในอีเด็กเวรไปเล่นกับแม่มึงไป โอ้ยเหี้ยเข้ามาเล่นกับแม่มึงอีหนูเวรอีเด็กเวรที่ไหนมึงมาปล่อย อีเด็กเวรเอ้ยอีเหี้ย อ้าวสวัสดีค่ะลุงสมพงษ์มึงลืมเหี้ยอะไรวะแม่งกูเห็นเนี่ยลูกค้ามาเนี่ยแค่2 คนเองอีสัตว์เอาคนหมดนี้10 บาทพอลดให้1 บาท เหี้ยแม่งอีสัตว์แล้วแม่งมึงไม่ทิ้งอีเพื่อเรื่องงานอีสัตว์เร็วอีดอกทองแม่ง ชาติชั่ว เรียบร้อย นี่กูหาแม่มึงอะ แล้วจะไปเช็คทำไมอีสัตว์มันใช่เรื่องที่มึงต้องมาเสลอไหมล่ะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงตัวเหี้ยอะไรก็ไม่ได้มึงต้องมาเสลอด้วยวะแม่งโอ๊ยติดอีกอีสัตว์เอ้ย แม่งมันใช่เวลาที่มึงจะมาสารแหน่เรื่องชาวบ้านไหมอีสัตว์เอ้ยแล้วมึงมาอยู่ตรงป่าเนี่ยใส่กาเหี้ยตกใจมาเลยอีเอเลี่ยนอีหน้าเหี้ยอีดอกทองอีหน้าแก่เอ้ยแม่งอะไรของมึงวะมึงกูไม่ไปต่อเลยมึงจะไปต่อหาแม่มึงเป็นเหี้ยอะไรแม่เหี้ยแม่งทำไมต้องสั่นเลยในเรื่องชาวบ้านด้วยขี้เสือกจุดเด่นเทียอะไรแม่งกูไม่เข้าใจเลยจะบอกกูเดี๋ยวเทียบเลยแม่งไม่เข้าใจกูเลยเหี้ยแม่งชอบตัวเอียปรีแล้วกูก็ไม่ถึงจุดนี้แล้วมึงเป็นอะไรมากไหมกูทำใจไม่ได้เหี้ยแม่งเหี้ยแม่งอีเกตมึงจะมาหาแม่เลยเหี้ยนี่น่าช่วยอีชาติหนังหมาอีดอกแม่งมึงไม่หรอกกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวมึงไม่เข้าใจเลยกูทำงานคนเดียวกูก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนมาเยอะอีชาติด้วยไปอีชาติชั่วกูพูดได้คำเดียวอีชาติชั่วอย่างเดียวแล้วมึงจะมาติดทำไมตอนนี้ล่ะกูโจนอีเลเลี่ยนจับไปตริ้วนี่ย้อนกลับภายนะไม่ก็ต้องย้อนกลับนะกูก็พยายามจะหาที่กลับอยู่ไหม แต่กูก็หาไม่เจอมึงไม่เคยเห็นใจกูบ้างเลยเหรออีอัปรีอีสัตว์อีพวกสารเลวเว้ยแม่งเอ้ยทำไมต้องเกิดอะไรกับกูด้วยเนี่ยกูก็พยายามหาทางกลับไม่ละแล้วมึงไม่ให้กูกลับเลยอะทำไมมึงทำกับกูแบบนี้วะไม่เข้าใจเลยอะทำไมมึงทำแบบนี้อะกูไม่เข้าใจเลยไม่เคยเห็นใจกูบ้างเลยเหรอเนี่ยทางติดทางตันทางสารเลวทางดอกทองทางหน้าเหี้ยทางหีทางควายติดทำไมมันมืดอยู่อย่างเดียวมึงมีดแบบเนี้ยทำไมกูหันไปทำไมกูหันไปไม่ได้อะมึงเป็นควายเลยมั้งมันอีสัตว์อีเหี้ยไม่มึงหันกูมึงอยากให้กูตายขนาดนั้นเหรออีเกมเหี้ยเกมดอกทองเกมหน้าเหี้ย กูจะไปได้ไงล่ะโอ้ยอีสัตว์อีเหี้ยอีโง่อีหน้าเหี้ยอีดอกแม่งแล้วกูจะไปอ๋อนี่ไงเข้าไปได้ละอีเหี้ยกูบอกกูจะเข้าได้กูก็ต้องหลงทางตั้งป่าตั้งดานเห็นไหมความขี้เสือกของมึงก็เป็นแบบนี้แล้วทำไมมึงต้องเสือกเรื่องชาวบ้านด้วยวะมันใช่ที่ของมึงไหมอีสัตว์ทำไมต้องเสือกด้วยวะอีเหี้ยอีแก่อีชราอีหน้าเหี้ย ว่าไงอีสัตว์มีเหี้ยอะไรโทรมาหาแม่มึงเลยอีอัปรีอีหน้าหี คนควรจะฟังกูไม่อยากฟังกูไม่อยากรู้เรื่องใครและอีแก่แม่งโทรมาหาบิดามารดอนเมื่อไรอีดอกทองแม่งไม่เล่นแม่ง